เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่หนึ่งร้อยเก้า มารดาของเจ้ามียศตราตั้งขั้นหนึ่งแล้ว หากเจ้ามีฮูหยินสักคน ยามนี้เจิ้นคงแต่งตราตั้งให้ได้ เว่ยหลิงยิ้มก่อนจะกล่าว ฝ่าบาททรงมีพระเมตตาต่อกระหม่อมเป็นล้นพ้นแล้วพะยะค่ะ กระหม่อมไม่มีสิ่งใดร้องขออีก เจ้าจับอาจีจือได้ แต่กลับไม่บอกกล่าวเจิ้นสักคำ เจิ้นเกือบจะเข้าใจเจ้าผิดแล้ว ฮ่องเต้กล่าวหัวเราะ วันหลังเจิ้นจะจัดงานเลี้ยงในวังหลวง เจ้าต้องพาคนในตระกูลมาร่วมงานด้วย เว่ยหลิงรับพระบัญชาก่อนจะรับราชโองการพระราชทานรางวัล ฮ่องเต้กล่าวกับขันทีที่ยืนอยู่ด้านข้าง อีกครู่จงไปเชิญผู้บัญชาการลู่ไปที่ห้องหนังสือฝั่งทักษิณของเจิ้น เขาพูดด้วยสีหน้าทะมึงทึ่งก่อนกลับไปยังห้องทรงพระอักษรฝั่งทักษิณ ไส้ศึกต้องแฝงตัวอยู่ในกลุ่มชั้นหัวหน้าทหารไม่กี่คนเท่านั้น แต่จะเป็นผู้ใดต้องตรวจสอบให้ละเอียด ฮ่องเต้ต้องไม่พอพระทัยอย่างยิ่ง จึงได้เชิญลู่เจียเสียมาหารือร่วมกัน เว่ยหลิงอยู่ในวังหลวงทั้งคืน ครั้นเดินออกมาก็พบว่าขอบฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว ฝนห่าใหญ่ก็หยุดตกลงแล้ว หากไม่ใช่เพราะมีหลัวเซินยวนช่วยวางแผนอยู่เบื้องหลัง บางทียามนี้เขาอาจกลายเป็นกองดินเหลืองไปแล้ว เขาเห็นเกี้ยวคุ้นตาหลังหนึ่งจอดอยู่ด้านนอกพระตำหนักเฉียนชิง ฮ่องเต้ดีต่อลู่เจียเสียนัก กระทั่งประทานเกี้ยวให้เขานั่งเข้าวัง เพื่อเป็นเกียรติยศ นี่ก็คือเกี้ยวของลู่เจียเสีย ขณะนี้เองม่านก็ถูกแหวกออก ลู่เจียเสียกำลังนั่งอยู่ในเกี้ยวรอเขาเงียบๆ เว่ยหลิงเดินเข้าไปหา ก็พบว่าในมือเขากำลังเล่นกำไลลูกประคำสีเข้มวงหนึ่ง เว่ยหลิงจำได้ว่านี่คือวงเดียวกับที่ลู่เจียเสียมอบให้อีหนิง มันกลับมาอยู่ในมือเขาอีกครั้ง ลู่เจียเสียปลายตามองเขา กล่าวเสียงราบเรียบ กลับมาก็ดี ยามนี้ควรกลับไปรวมตัวกับครอบครัวได้แล้ว เว่ยหลิงยืนนิ่ง ท่านผู้บัญชาการ ปีนั้นข้าใช้หัวของข้าดันด้นไปสร้างคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่กับท่าน ทว่ายามข้าเกิดเรื่อง หากมิใช่เพราะบุตรสาวของข้าเพียรขอร้องท่านด้วยความยากลำบาก ท่านก็คงไม่ช่วยใช่หรือไม่ การกระทำเช่นนี้ไม่ดูแล้งน้ำใจไปหน่อยหรือ ลู่เจียเสียลุกจากเกี้ยว ไพร่มือไว้ด้านหลัง มองพระตำหนักอันโออา ก่อนคลี่ยิ้มอย่างเนิบช้า เจ้าต้องขอบคุณที่ตนมีบุตรสาวดี มิเช่นนั้นคงถูกเพิกถอนบรรดาศักดิ์โดนกวาดล้างตระกูลแล้ว เจ้ากลับมาในช่วงเวลาวิกฤตได้อย่างประจวบเหมาะ มีคนในเมืองหลวงส่งจดหมายให้เจ้าอยู่ตลอดหรือ เขาไม่รอให้เว่ยหลิงพูดก็กล่าวต่อ เจ้าไม่อาจกล่าวว่าข้าแล้งน้ำใจ ยามนั้นเพื่อช่วยจวนอิงกัวกงแล้ว ข้าต้องลงแรงไปไม่น้อย กระทั่งชักนำไฟมาเผาร่างตน หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่น ข้าย่อมไม่มีทางช่วย เจ้าไม่เชื่อข้า กระทั่งกลับมาถึงเมืองหลวง ก็ไม่เคยปรากฏตัวให้ข้าเห็น ข้ายังไม่เอ่ยถามอะไรสักคำ เว่ยหลิงกลับส่ายศีรษะ ไม่ใช่ว่าข้าไม่เชื่อท่าน แต่เป็นท่านที่ไม่เชื่อใจข้า ลู่เจียเสียไม่เคยเชื่อใจผู้ใด ปีนั้นเขาลงมือแย่งชิงบรรดาศักดิ์มาจากพี่ชาย หลายปีที่ผ่านมาก็เปลี่ยนคนข้างกายคนแล้วคนเล่า มีผู้ใดบ้างที่ได้รับความไว้วางใจจากเขาโดยแท้จริง ลู่เจียเสียไม่ได้ปฏิเสธหรือยอมรับ ผ่านไปชั่วครู่จึงกล่าว เว่ยหลิง กลับไปเสพสุขกับความดีความชอบของเจ้าเถิด จากนั้นก็ไม่พูดอะไรอีก เขาจัดชุดขุนนางฝ่ายบู๊ขั้นหนึ่งของตน ก่อนเดินขึ้นบันได เข้าไปในพระตำหนักเฉียนชิง เมื่อท้องฟ้าสว่าง ในที่สุดอีหนิงก็รอจนได้พบเว่ยหลิง ที่เพิ่งกลับมาจากวังหลวง ก่อนหน้านี้เรื่องที่เว่ยหลิงบุกโจมตีเผ่าหวาลา และจับเป็นรองแม่ทัพของชนเผ่าหวาลาได้ แพร่สะพัดไปทั่วทุกชนชั้นในเมืองหลวง ชั่วขณะหนึ่ง หลายครอบครัวยินดีมีความสุข หลายครอบครัวโศกเศร้าทุกข์ตรม ครอบครัวที่มีความสุขก็ตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอ ครอบครัวที่โศกเศร้าทุกข์ตรม ก็ไม่อาจข่มตานอนทั้งคืน อีหนิงรู้ว่าเขาจะไม่เป็นอะไร แต่เมื่อเห็นบิดาที่สวมชุดเกราะสีหน้าอ่อนล้า นางก็ยังรู้สึกเศร้าใจ เว่ยหลิงถูกองครักษ์เสื้อแพรคุมตัวเข้าวัง เดิมทีฮ่องเต้ต้องตั้งใจ ไม่แสดงสีหน้าดีๆให้เขาเห็นเป็นแน่ เมื่อเห็นเขากลับมา อีหนิงจึงให้สาวใช้ยกน้ำเข้ามา นางลงมือปรนนิบัติเว่ยหลิงล้างหน้าด้วยตัวเอง เว่ยหลิงยังพักผ่อนไม่ได้ เขาเปลี่ยนชุดก่อนจะไปคารวะฮูหยินผู้เฒ่าเว่ย ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยกอดบุตรชายที่เพิ่งสูญเสียไปแล้วได้กลับคืน ลูบพินิจอย่างละเอียด ครั้นสัมผัสพบบาดแผลใหม่ที่เพิ่งได้รับมา ขนาดประมาณหนึ่งชือที่เริ่มตกสะเก็ดแล้ว ก็อดร้องไห้ออกมาอย่างปวดใจไม่ได้ ขุนทัพร้อยรบตาย ผ่านไปสิบปีจึงได้หวนกลับ นางพันรู้สึกว่าการที่บุตรชายยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ คุณงามความดีบรรดาศักดิ์ใดๆ ล้วนไม่สำคัญเท่าการมีชีวิตอยู่ นางสี่พาบุตรชายเว่ยอีและบุตรสาวเว่ยเจียมาคารวะเว่ยหลิง เว่ยอีแสดงความเคารพต่อท่านลุงผู้สร้างคุณงามความดีทางทหารเป็นอย่างสูง เขาประสานมือคารวะ ท่านลุง หากข้าสามารถออกรบกับท่านได้ ย่อมถือเป็นเรื่องดียิ่ง ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยกล่าวกับบุตรชาย ในจวนเกิดเรื่อง ผู้อื่นต่างพากันถอยห่าง มีเพียงญาติสะใภ้ที่กลับมาเยี่ยมข้า เจ้าได้ทำงานในหน่วยทหารมาลาดตระเวนในเมืองหลวง ก็นับว่าไม่เลว พอเว่ยหลิงได้ยินคำกล่าวของมารดา ก็ยิ้มให้เว่ยอี อีกสองสามปี บิดาของเจ้าต้องขอตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยทหารมาลาดตระเวนในเมืองหลวง ให้เจ้าแน่นอน หากนั่งได้อย่างมั่นคงแล้ว ข้าจะขอตำแหน่งรองผู้บัญชาการค่ายเทพสงครามให้กับเจ้า หน่วยทหารม้าลาดตระเวนในเมืองหลวง มีเพียงหน้าที่คอยสอดส่อง ดูแลรักษากฎหมายในเมืองหลวงเท่านั้น ส่วนค่ายเทพสงครามเป็นสถานที่รวบรวมอาวุธสงคราม สามารถร่วมลงสนามรบได้ ฮ่องเต้ไว้ใจเป็นอย่างยิ่ง เว่ยอีจะไม่เข้าใจถึงความสำคัญของคำสัญญานี้ได้อย่างไร หัวใจเขาพลันเกิดความรู้สึกปิติยินดี คารวะเว่ยหลิงเต็มพิธีการ เว่ยหลิงรู้ว่ายามที่ตนไม่อยู่ในจวน เกิดเรื่องราวมากมาย อีหนิงแสดงบารมี จัดการผู้ดูแลไปคนหนึ่ง แต่ก็เป็นดั่งที่ฮูหยินผู้เฒ่ากล่าวไว้ เดิมตระกูลเว่ยก็มีคนน้อย หากคนในตระกูลไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพียงเขาล้มลง ตระกูลเว่ยย่อมพังพินาศ หลังผ่านเหตุการณ์นี้ เว่ยหลิงจึงยิ่งเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าความรุ่งโรจน์ของตระกูลยังต้องอาศัยการสืบทอดของลูกหลาน นอกจากนี้เขากับเว่ยอิงก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอด เว่ยอีเป็นบุตรชายสายตรงคนโตของเว่ยอิง ในกาลข้างหน้า เว่ยอีจะต้องสืบทอดเสื้อคลุมของเว่ยอิง ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยพิงตัวลงบนหมอนอย่างอิ่มเอมใจ นางเหลียวซ้ายมองขวากลับไม่พบอีหนิง จึงเอ่ยถาม อีหนิงเล่า เมื่อคืนเพื่อช่วยเหลือเจ้า นางก็วิ่งวุ่นไปหมด นางเหน็ดเหนื่อยมาทั้งคืน ลูกให้นางไปพักผ่อนแล้ว เว่ยหลิงตอบ ฮูหยินผู้เฒ่าผงกศีรษะ ทอดถอนใจ เรื่องครานี้ลำบากนางแล้ว อันที่จริงอีหนิงนอนหลับไม่สนิทนัก เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน แต่นางกลับไม่รู้สึกอยากนอน นางฝืนนอนก็ฝันถึงเพียงเสียงฝนที่โปรยปรายในยามราตรี สัมผัสของริมฝีปากอันไม่คุ้นเคย แม้แต่คำพูดแผ่วเบาของเขาที่กล่าวไว้ก่อนจากไป เจ้าจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ ประโยคนั้นให้ความรู้สึกห่างเหินอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นางพลันเข้าใจบางเรื่อง มีหน้าเล่าเขาถึงไม่สบอารมณ์ ยามนางพูดถึงเรื่องงานแต่งงานของเขากับซุนฉงวัน เมื่ออีหนิงตื่นนอนก็เป็นยามบ่ายของวันต่อมาแล้ว นางปวดหัวจนแทบระเบิดเป็นเสี่ยงๆ ไม่นอนยังดีเสียกว่า เจินจูเอาขี้ผึ้งสะระแหน่มานวดขมับทั้งสองข้างให้นาง นางจึงพอจะรู้สึกสบายขึ้นมาบ้าง อีหนิงกินโจ๊กพุทราแดงไปเล็กน้อย กินแป้งนึ่งน้ำผึ้งเป็นมื้อกลางวันไปอีกสองชิ้น ก่อนจะออกมาเดินเล่นด้านนอก เมื่อคืนฝนตกหนัก ยามนี้ด้านนอกจึงมีแสงแดดอบอุ่นสาดส่อง ให้ต้นไม้ดอกไม้สว่างสดใส นกกระตั้วย่อตัวอยู่ข้างคานเกาะของมัน กำลังดื่มน้ำอย่างไม่สนใจสิ่งใด ต้นกล้าที่นางปลูกไว้เมื่อหลายวันก่อน ถูกพายุฝนพัดจนล้มระเนระนาด เกรงว่าคงไม่รอดแล้ว อีหนิงมองแปลงดอกไม้ด้วยความเสียดาย ความคิดล่องลอยไปไกล ยามที่นางเพิ่งกลายเป็นเสี่ยวอีหนิง ก็รู้ว่ากรานข้างหน้า หลัวเซินยวนจะต้องขึ้นเป็นท่านราชเลขาธิการแห่งเหนยเก๋อ เป็นผู้นำขุนนางฝ่ายบุญ คอยคานอำนาจกับลู่เจียเสีย ดังนั้นตั้งแต่เล็ก นางจึงออกแรงกอดต้นขาเขาไว้เต็มกำลัง พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา ทว่าเหตุใดยามนี้จึงรู้สึกว่ากอดแน่นเกินไปแล้ว ตอนยังเล็กเขาไม่ค่อยสนใจนางนัก มายามนี้กลับมีความคิดเป็นอื่นต่อนาง ทั้งยังพยายามเข้าใกล้ชิดนาง ใต้เหมาส่งชาร้อนถ้วยหนึ่งมาให้ อีหนิงดื่มแล้วจึงเอ่ยถาม ท่านพ่อเล่า ท่านอิงกัวกงนอนไปสองชั่วยาม ก็ออกไปสอบปากคำเฉลย ที่กรมอาญาแล้วเจ้าค่ะ เจินจูกล่าว พางกลัดกระดุมเป้ยจื่อให้อีหนิง นางมองผิวที่ขาวดุจผ้าไหมหิมะ นุ่มลื่นยิ่งกว่าเป้ยจื่อที่ถืออยู่บนมือ พลางกล่าวต่อ นายท่านให้บ่าวบอกกับคุณหนูว่า ท่านคงไม่มีเวลามาดูแลจวนแล้ว ให้คุณหนูเป็นผู้ดูแลจวนตามเดิม ยังมีเหล่าองครักษ์ขององครักษ์เซินที่จะยกให้คุณหนูเรียกใช้ คุณหนูสามารถเรียกใช้พวกเขาได้ โดยไม่ต้องเกรงใจ กลารข้างหน้าหากท่านแต่งออกไป พวกเขาก็จะติดตามท่านไปเป็นสินสมรสเจ้าค่ะ อีหนิงได้ยินก็อดหัวเราะไม่ได้ สมกับเป็นเหวยหลิงจริงๆ เคยพบแต่สินเจ้าสาวที่เป็นสิ่งของ สาวใช้บ่าวหญิงชรา มีอย่างที่ใดกัน จะให้องครักษ์เป็นสินเจ้าสาว นางคงถูกเข้าใจว่าเป็นสะใภ้โหดตั้งแต่ขาแรกที่เหยียบเข้าบ้านสามี เจินจูฟังแล้วก็หัวเราะ อย่างไรก็ตาม นี่คือคำที่นายท่านกัวกงกล่าวไว้ คุณหนู ท่านลองคิดดูสิเจ้าคะ ว่าจะดูมีอำนาจบารมีเพียงใด สินเจ้าสาวของผู้อื่น ล้วนเป็นสาวใช้บ่าวชรา แต่ของท่านกลับเป็นองครักษ์ เมื่อถึงบ้านสามีแล้ว ย่อมไม่มีผู้ใดกล้ารังแกท่าน ดูมีอำนาจบารมีจริงๆ เว่ยหลิงเองก็จะได้ไม่ต้องกลัวว่า ต่อไปจะมีผู้ใดกล้ารังแกนาง อีหนิงก้มหน้าจิบชา ผ่านไปครู่หนึ่ง ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยก็ให้คนมาบอกนางว่าอยากจะหารือเรื่องการเข้าวังหลวง เพื่อร่วมงานเลี้ยงในวันพรุ่งนี้ เผ่าหวาลาก่อความวุ่นวายบริเวณชายแดนมานานแรมปี สร้างความรำคาญใจให้อดีตฮ่องเต้และฮ่องเต้องค์นี้อย่างยิ่งยวด การสู้รบครานี้เว่ยหลิงสามารถทำให้พวกมันล่าถอยออกไปอีกห้าสิบลี้ ในระยะสิบปีนี้คงไม่สามารถบุกเข้าโจมตีได้อีก ฮ่องเต้ย่อมยินดีอย่างยิ่ง จึงให้จัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองเป็นกรณีพิเศษ เหล่าเชื้อพระวงศ์ขุนนางบุญบู๊กว่าหนึ่งร้อยคน ล้วนถูกเชิญเข้าร่วม ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยได้รับราชโองการ จึงวางแผนพาอีหนิงเข้าวัง เพื่อไปขอพระทัยฮองเฮา นางยังจดจำความเมตตาของฮองเฮาในคราก่อนได้ เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยประสบเรื่องยินดี จิตใจจึงแจ่มใส อาการป่วยบรรเทาขึ้นมาก นางให้คนประคองขึ้นนั่ง สั่งการให้สาวใช้ชราไปขนเครื่องประดับเงินทองที่คลังเก็บสมบัติเข้ามา นางจะจับอีหนิงแต่งกายให้ดี ยามนี้บนตั่งไม้ โต๊ะชา ล้วนเต็มไปด้วยกล่องเครื่องประดับที่เปิดอ้า ประกายระยิบระยับของเครื่องประดับในห้อง ทำให้ผู้คนต่างพากันเวียนศีรษะตาลาย ไม่เสียทีที่จวนอิงกัวกงเป็นตระกูลขุนนาง ที่มีอายุนับร้อยปี สิ่งที่ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยนำออกมาวางเรียงรายเต็มห้อง ไม่มีชิ้นใดที่ไม่ใช่สมบัติล้ำค่า ซ่งมามาเอาสร้อยคอทองคำสามสี่เส้น วางตรงหน้าให้นางเลือก ทว่าอีหนิงกลับแยกแยะความแตกต่างไม่ได้เลย ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยยิ้ม พลางหยิบเป้ยจื่อคอกลม ซึ่งปักเป็นรูปดอกหมู่ตันสีชมพู ปิ่นทองลายดอกบัวฝังมรกตคู่หนึ่ง ผู้ทองคู่หนึ่ง และต่างหูระยะพลอยไพฑูรย์ออกมา นางยังหยิบกล่องไพลินที่มีขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กมากล่องหนึ่ง แล้วกวักมือเรียกอีหนิงเข้าไป เจ้าดูสิว่ากล่องไพลินนี้งดงามเพียงใด อีหนิงหยิบมาพินิจมอง เม็ดไพลินสีฟ้าไร้รอยตำหนิเป็นประกายสดใส นี่คือสีที่นับว่ายอดเยี่ยมที่สุด สมบัติของท่านย่าล้วนเป็นของชั้นเลิศจริงๆ นางกล่าวด้วยรอยยิ้ม กล่องนี้ย่ามอบให้เจ้า ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยเปิดกล่อง ชี้ไปยังสิ่งของที่ช่วยนางเลือกเมื่อครู่ ของเหล่านั้นก็มอบให้เจ้าด้วย เพียงไพลินกล่องนั้นก็ประเมินค่าไม่ได้แล้ว อีหนิงจะกล้ารับได้อย่างไร นางรีบปฏิเสธทันควัน ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยยิ้มพลางทอดถอนใจ ยามหมิงจู่ยังเด็ก ข้ามักมอบของสิ่งนี้สิ่งนั้นให้นาง แต่ไรมานางก็ไม่เคยปฏิเสธ ฉีกยิ้มกว้างเก็บของไปยังห้องของตน อีหนิงได้ยินถึงตรงนี้ก็เงียบขรึมลง นางเข้าใจความหมายของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ย เหตุใดนางจะไม่ใช่คนเช่นนั้นเล่า เมื่อคิดย้อนกลับไป หากเป็นฮูหยินผู้เฒ่าหลัว หรือหลินไห่หรูมอบให้นาง นางจะปฏิเสธเช่นนี้หรือ เจ้าและข้าต่างมีสายเลือดใกล้ชิด ไม่ควรต้องมาเกรงใจกันและกันมากที่สุด ฮูหยินผู้เฒ่าโบกมือ ทันใดนั้นก็แสดงท่าทีหยิ่งทะนงออกมา เจ้าอย่าได้กล่าวอะไรอีก มิเช่นนั้น ของในห้องนี้จะย้ายไปที่เรือนของเจ้าทั้งหมด อีหนิงจึงยิ้ม หากจะว่าไปก็อย่าทำร้ายจิตใจของผู้เฒ่าชราเลย เช่นนั้นก็ขนกลับไป ของได้เปล่า เหตุใดจึงไม่เอาเล่า สาวใช้ประคองมือของเจ้าหมิงจู มาคารวะฮูหยินผู้เฒ่าเวย นางยืนอยู่ตรงประตู มองสาวใช้บ่าวหญิงชรา ที่กำลังขนกล่องผ้าไหมออกไปด้านนอก ฮูหยินผู้เฒ่าเวยอยู่ในห้อง อีหนิงเองก็อยู่ในห้อง มองจากมุมนี้เข้าไป ก็พบอีหนิงกำลังโน้มตัวลง เพื่อให้ฮูหยินผู้เฒ่าเวยติดต่างหูให้นางอย่างสะดวก เจ้าหมิงจูกัดริมฝีปาก นางนึกถึงยามที่ตนเพิ่งปักปิ่น ฮูหยินผู้เฒ่าเวยก็ให้นางลองต่างหู ด้วยอารมณ์ปิติยินดีเช่นนี้ ยามนั้นนางจับมือของฮูหยินผู้เฒ่าเวย แหงนหน้ายิ้มให้ ทันใดนั้นนางก็สัมผัสได้ถึงความอ้างว้าง ที่ถูกแทนที่โดยผู้อื่น นี่แตกต่างจากความหวาดกลัว ยามนางกระทำผิด นางพลันตระหนักได้ว่าตนเป็นเพียงส่วนเกินในจวนอิงกัวกง เดิมสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ของของนาง บัดนี้ควรมอบคืนสู่เจ้าของแล้ว เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ เจ้าหมิงจูหมุนกายเดินออกไปด้านนอก นางก้าวอย่างรวดเร็ว เดินพลางปาดน้ำตา ก่อนจะทรุดตัวลงตรงระเบียงทางเดิน ร้องไห้ออกมาไม่หยุด สาวใช้ปรีเข้ามาประคองนางไว้ คุณหนูญาติผู้พี่ เหตุใดท่านจึงร้องไห้ มิใช่จะไปคารวะฮูหยินผู้เฒ่าหรือเจ้าคะ เจ้าหมิงจูส่ายหน้า ผ่านไปเนิ่นนานจึงกล่าว จะเป็นเช่นนี้ไม่ได้ ข้าต้องคิดหาหนทางให้ตนเอง นางเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ลี่ผิง เจ้ารู้สึกว่าคุณชายญาติผู้พี่เป็นอย่างไร ท่านหมายถึงคุณชายญาติผู้พี่เหวยอีหรือเจ้าคะ สาวใช้ผงกศีรษะ บ่าวรู้สึกว่าคุณชายญาติผู้พี่ปฏิบัติต่อท่านไม่เลว คนก็ไม่เลวเจ้าค่ะ ความทะเยอทะยานในใจเจ้าหมิงจูมาลายหายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลู่เจียเสียหรือเฉิงหลาง ด้วยสถานะที่ท่านอิงกัวกงกับฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยให้การยอมรับนางในยามนี้ นับวันสภาพการของนางก็ยิ่งกระอักกระอ่วน นางเข้าใจถึงความหมายของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยขึ้นมาทันที สำหรับนางแล้วมีเพียงการแต่งงานกับผู้อื่น มีสามีเป็นที่พึ่งพิง จึงจะเป็นเรื่องที่ตรงกับหลักความเป็นจริง เรื่องอื่นล้วนเป็นเพียงเงาจันทร์ในน้ำ บุปผาในกระจกเท่านั้น นางให้สาวใช้ประคองลุกขึ้น ก่อนเดินตรงไปยังห้องของตน วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่ต้องเข้าวังหลวง ด้วยเกรงว่าอีหนิงจะสาย ซ่งมามาจึงมาเรียกนางด้วยตัวเอง ท้องฟ้าเพิ่งมีแสงรำไร ไก่เพิ่งขันได้สองเสียง ภายในห้องก็เริ่มจุดตะเกียงแล้ว บังเกิดความอลหม่านวุ่นวายขึ้นมา การเข้าวังหลวงของพวกนาง ราวกับเป็นการเตรียมตัวเผชิญหน้าศัตรูตัวฉกาจ อีหนิงถูกจับนั่งบนเก้าอี้กลม ปล่อยให้ไต้เหมาประทินโฉมให้ ไต้เหมาเชี่ยวชาญด้านนี้มาก ในเรือนนี้ไม่มีสาวใช้คนใดเก่งกาจไปกว่าไต้เหมา มีสาวใช้บางคนกำลังยกน้ำดอกเฟิงเซียนฮวา ทำสีเล็บให้อีหนิง ส่งมามายังเชิญสตรีคนหนึ่ง มาทำผมให้อีหนิงเป็นพิเศษ เมื่อวานอีหนิงนอนหลับไม่สนิทนัก วันนี้ยังถูกปลุกแต่เช้าตรู่ ยามนี้นางง่วงจนเปลือกตาบนแทบประกบกับขอบตาล่าง ได้แต่ปล่อยให้พวกนางจัดการกับร่างกายตนตามอำเภอใจ รอจนทุกอย่างเรียบร้อย ส่งมามาจึงคารวะนาง ลำบากคุณหนูต้องตื่นแต่เช้าแล้ว เรื่องที่เกี่ยวพันกับราชวงศ์ไม่อาจไม่ระมัดระวัง อาหารเช้าค่อยกินระหว่างทาง ในท่านกัวกงกับฮูหยินผู้เฒ่ากำลังรอท่านอยู่ ที่แท้ก็มีคนตื่นเช้ากว่านาง อีหนิงรับน้ำชาจากทรงจือมาจิบคำหนึ่ง ทันใดนั้นก็รู้สึกตื่นตัวขึ้นไม่น้อย สำรวมขึ้นหลายส่วน นางถูกสองสาวใช้ใหญ่เจินจูกับใต้เมา พาออกไปจากเรือน ฮูหยินผู้เฒ่าเหวยที่สวมอาภรณ์ฮูหยินตราตั้งขั้นหนึ่งกำลังนั่งรอนางอยู่ในรถม้า ส่งมามาก็นั่งรถม้าคันเดียวกัน นางส่งตะกร้าเล็กๆใบหนึ่งให้อีหนิง ด้านในเป็นซาลาเปาเนื้อ ซึ่งมีไอน้ำลอยอวนห้าลูก กับน้ำเต้าหู้กาหนึ่ง เว่ยหลิงนั่งอยู่ในรถม้าอีกคัน สวมชุดขุนนางราชสำนักถูกต้องตามพิธีการ เขาเดินมาสั่งกำชับอีหนิง เจ้าไม่ต้องกลัว ไม่ว่าเรื่องใด เจ้าทำตามท่านย่าก็พอ พยายามมองรอบด้านให้น้อย อย่าทำตัวผิดปกติ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ